อันนี้นะครับเรากำลังขึ้นเรือ ล่องทะเลสาบซีหู กันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่เรือคงจะออกแล้วครับ
ขึ้นอีก
เอ้าอีกขั้นหนึ่ง
แต่อย่าทิ้งลงแม่น้ำแล้วกัน
นั่งนี่แล้วกัน นั่งข้างลุงศิลานี่
รับควันบุหรี่สิเนี่ย
เขาดูกันเสร็จแล้ว
เรือออกแล้วครับ
ศิลาดูบุหรี่อยู่
เรากำลังจะล่องทะเลสาบซีหูกันนะครับ
อ้าว
ที่เมืองหังโจว
ลมมันพัดไป
ประเทศจีน
เหนื่อย
หงายหลังนะ
ครูครับ
พูดถูกครับ
ครูครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
โอ้โห ไม่แต่ครูเดินตลอดกับเราเลยนะเป็นกิโลอ่ะ
เดินได้ดีกว่าเวียดนามมั้งครับครู
เออดีกว่าดีกว่า
ดีกว่า
โอเค
รอบนี้ดีกว่า
พี่โอพี่โอครับพี่โอ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้
รอบเวียดนามยังยอมแพ้กว่านี้
ได้แล้วครับได้แล้ว
หนึ่งสอง
ได้ครับ
อีกรูปหนึ่ง
เอาเคลียร์ไหมครับ
ครับ
รอบนี้ยังพอกล้าอาสาสู้มัน
โอ้เนี่ยเขาถ่าย
รอบเวียดนามไม่ไหว
อย่ารอไปกลางๆก่อนดีกว่าค่อยถ่ายตรงนี้
นะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเรือกันนะครับ
ห่างจากตรงเรือเราไปตอนนี้ห่างจากไปประมาณนะครับ1 กิโล
พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปเจดีย์นางพญางูขาวใครขึ้นไม่ไหวรอข้างล่าง สูงมากแค่ไหนอะเป๊
สูงจากที่ข้างล่างนี่ไปถึงเจดีย์ครับประมาณความสูง 50 เมตร
50 เมตรเป็นบันไดหรือเปล่า
มีบันไดเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ในเจดีย์มีลิฟต์ด้วย
มีบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนขึ้นไป
ลื่นหรือเลื่อน
เลื่อนขึ้นไปไม่ต้องเดิน
โอเค
แต่ว่าตอนลงต้องเดินลงบันไดนะ
ใครจะลงไม่ลงก็เรื่องของเขา
ถ้าตอนลงเขาคือต้องเดินลง
พี่จรัญนั่งอยู่กับที่เลยนะ แต่ว่าเดินจากลานจอดรถไปถึงตรงทางขึ้นบันไดเลื่อนระยะทางไกลหรือใกล้กว่านี้
เกือบพอๆกันกับวันนี้ที่เราเดินประมาณเกือบ1 กิโลนะครับ
โอ้โห
เกือบกิโล
อยู่ข้างนอกอีกทีครับ
ถนนก็เหมือนวันนี้ที่เราเดินลาบนะครับไม่มี
ตัวสีขาวๆนั่นนะอันนี้ของสีเขียวแล้วไม่เห็นมันดัง
แล้วแต่มัน
แล้วอ๋อมันไม่ดัง
มันไม่ติด
ด้านขวามือของเรา
ช่วยกู
เขาครับ
มันติดครึ่งหน้า
นะครับ
เปิด
ข้างหน้าของเราทะเลสาบจะเป็นเมืองหังโจวเมื่อกี้เรากินข้าวอยู่ข้างหน้าครับ ในเมืองเขา นะด้านขวามือเป็นทางใต้ทิศใต้เป็นภูเขา ด้านหลังเป็น ทิศตะวันตกก็เป็นภูเขา ด้านซ้ายมือก็เป็นภูเขาครับ
ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก
อันนี้ก็ ข้างหน้าของเราเป็นตะวันออกนะครับ เป็นตัวเมืองหังโจว
เขาล้อมรอบ